ก่อนจะไปดูคลิป ผมขอคนละ1ไลค์และก็1 Subscribe เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากการดูคลิปผมนะครับ สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรม คนชอบ เล่นเกมนะครับผม MewMyDev ไม่ว่าคุณจะเป็นเชฟ เป็นหมอ เป็นพยาบาล เป็นตำรวจ หรือคนจะโดนเรียกแวะด่านตรวจ คุณก็ดูได้นะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นะครับ อยู่ใน map ที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ Bitcoin Miner นะครับ part นี้ก็จะเป็น part สุดท้ายของซีรีส์นี้แล้วนะครับ ไม่อยากจบเลยนะครับซีรีส์นี้แต่ว่า ทุกอย่างมันก็ต้องมีจบนะครับ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรานะครับท่านผู้ชม ก็ตอนนี้น่าจะเป็น part สุดท้ายนะครับ ผมก็จะมาสรุปให้ฟังทุกๆอย่างเลยนะครับ ที่ผมได้เรียนรู้มาในการเล่น ตั้งแต่เวล0ถึงเวล200เลยนะฮะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ อย่างแรกเลยครับ พอท่านผู้ชมเข้ามานะครับ ท่านผู้ชมก็คืออย่างแรกต้องกดที่ build ครับ กดที่ build แล้วมากดที่ mining เพื่อสร้างโต๊ะครับแล้วก็ลองสร้างกันเลย ก็คือกดที่ table แล้วก็วางเลยฮะปุ๊บพอกดที่ table เสร็จปุ๊บ เราก็ยังไม่มีอะไรใช่ไหมครับ อย่างที่2ก็คือเราต้องไปซื้อการ์ดจอนะครับ วิธีการซื้อการ์ดเดี๋ยวผมปรับ speed ลง ก็คือวิธีการซื้อการ์ดจอก็คือมาที่ shop ครับ วิ่งมาที่ shop เลย วิ่งมาที่ shop Shop เนี่ยจะแบ่งเป็น3ส่วน ฝั่งซ้ายก็คือ GPU shop ฝั่งตรงกลางก็คือ Exchange แล้วก็ฝั่งขวาคือ Premium CPU อันนี้คือเติมครับ อันนี้คือฟรี เรามาเข้าฟรีครับปุ๊บ เราซื้ออันแรกเลยครับปุ๊บ แล้วก็ออกมาครับ แล้วก็วิ่งกลับไปครับ กลับที่ของเราเลย ที่ของผมก็คืออยู่ตรงนี้ มันจะเขียนป้ายเป็นชื่อของเราแล้วก็เป็นพลอตนะฮะ ก็มาปุ๊บ ก็กดใส่ปุ๊บนี่ครับ เนี่ยแหละครับนี่ก็จะขุดได้นะครับ ในตอนแรกๆ แล้วก็ในตอนแรกๆเขาจะให้ตัวนี้มาครับ เรากดเหมือนเดิมครับ เมื่อกี้เรากด build ปุ๊บ กดมาที่ energy แล้วมันก็จะเลื่อนมาขวาสุดนะฮะ มันน่าจะมีตู้มาให้นะฮะ ตู้แบบตู้ฟรีนะฮะ ตู้ฟรีแบบประมาณนี้ฮะ มาให้แล้วก็ตั้งตู้นะฮะด้วย ก็มันก็จะทำให้เราขุดบิตคอยน์ได้นะครับ หลักการขุดบิตคอยน์มี2อย่างก็คือ1คือไฟครับ2คือการ์ดจอ พอรวมกัน2อย่างก็คือขุดได้เลยฮะ ตามเกมมันแบบง่ายๆครับเกมนี้ ก็ถ้าไม่พอแล้วก็ถ้าแบบไฟไม่พอนะครับ มันจะมีขึ้นแจ้งเตือนแหละ ถ้าไฟไม่พอ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ไฟไม่พอดู อย่างเงี้ยครับ มันจะขึ้นเตือนว่าไฟไม่พอ พอไฟไม่พอแล้วก็มาสร้างครับ สร้างแบบบิวแล้วก็อย่างเงี้ยได้ฮะ เนี่ยก็คือเป็นตู้พลังงานฮะ ใช้เสร็จผมไม่ใช้แล้วก็คือผมลบอย่างเงี้ยพลังงานไม่พอ เราก็มากดดูตรง energy ก็ได้ฮะว่าอันเนี้ยคือ energy production energy production ก็คือเราผลิต energy consumption ก็คือ energy ที่มันใช้นะฮะ ถ้าเราไม่พออย่างเงี้ยแล้วก็เพิ่ม แล้วก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าพอเก็บแล้วมันจะอยู่เนี่ยมันก็จะอยู่ใน inventory ของเราฮะ อย่างของผมเพราะว่าอันนี้เป็นของที่ซื้อมาแล้วนะฮะ เป็นของระดับที่มันไม่ได้ขายในพวกนี้นะฮะ คือมันจะไม่หายไปซื้อแล้วก็ซื้อเลยอยู่ใน inventory นะฮะ ก็ขายไม่ได้ด้วย เพราะฉะนั้นก็ถ้าจะซื้อของที่มันไม่ใช่อยู่ในของที่ใน shop ที่เราสามารถกดซื้อได้ก็ต้องคิดให้ดีก่อนนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าของพวกนี้มันขายไม่ได้ ก็คำนวณพวกเงินดีๆครับ มันเป็นเกมบริหารจัดการทรัพยากรนะฮะ ถ้าเราบริหารจัดการได้เก่งก็มันก็ดีฮะ ผมก็มาเรียงอย่างเงี้ย คือมันจะวางตรงไหนก็ได้มันก็เหมือนกันนะฮะ ก็เรื่องของ energy ก็จบไป ก็เมื่อกี้นะครับ เราน่าจะเห็นตรง shop นะฮะ ว่ามันจะมี exchange ตรงกลางนะคะ exchange ก็คือการแลก Bitcoin ครับ สมมุติเราขุดมาแล้ว คุณผู้ชมเห็นเหรียญตรงนี้ไหมฮะ มันก็จะมีเหรียญนี่เขาจะเขียนว่า Bitcoin แล้วก็เหรียญตรงนี้ฮะมาแลกเป็น cash นะฮะ โดยการมาที่ตู้นี้แล้วก็กด แล้วมันก็จะมีราคาบอก ควรจะแลก Bitcoin ในตอนที่ราคามันขึ้นนะครับ สมมุติเราให้มาดูกราฟตรงนี้กันนะฮะ ถ้าราคามันกำลังขึ้นอย่างเงี้ยก็โอเคอ่ะ พอมันขึ้นสูงๆเราก็กดแลกนะฮะเอาผมตอนนี้ผมแลกให้ดูก่อนเลยมันเงินมันก็จะมาเข้าเห็นไหมบิตคอยผมจะหายแล้วก็เงินก็จะมาเข้าเนี่ยฮะก็ง่ายๆแค่นี้ แล้วก็วิธีการซื้อยังไงให้เร็วเทคนิคนะครับ ผมจะบอกเทคนิคเลยนะฮะ ก็คือกดซื้อปุ๊บใช่ไหมพอคุณกดซื้ออ่ะคุณกดกดกดให้เต็มที่เลยเพื่อคุณจะได้เวลเยอะๆแล้วคุณก็มากดขายเอาฮะ ถ้าคุณไม่ได้ใช้นะ ถ้าคุณต้องการปั๊มอะฮะ คุณก็มากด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 ซื้อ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 แล้วก็ขายซื้อแล้วก็ขายซื้อแล้วก็ขาย มันก็จะประหยัดทุนได้ฮะ แล้วก็เวลจะได้ขึ้นไว ข้อดีของเวลขึ้นไวคืออะไรครับ นี่ครับ มาดู ตรงนี้ฮะ เห็นไหม เขาต้องการเลเวล9เออ ถ้าเราเวลน้อยเราก็ไปไม่ได้ฮะ ยิ่งถ้าไปได้ไกลเท่าไหร่เร็วเท่าไหร่มันก็ยิ่งดีครับ มันจะทำให้ไวขึ้น แล้วอธิบายต่อ ก็คืออันนี้คือโต๊ะถูกไหม อันนี้คือของตกแต่งนะครับ ต้นไม้ไม่ต้องไปสนใจ ต่อมาก็คืออันนี้คือ speed modifier มันก็คือเพิ่มความเร็ว อย่างเงี้ย อันเนี้ยคือระดับเริ่มต้น พอผมทำเครื่องนี้มา ผมก็จะวิ่งเร็วขึ้นเนี่ย ผมวิ่งให้ดู เห็นไหม แล้วอันนี้คือระดับ 2 ก็จะวิ่งเร็วขึ้นอีก speed modifier หาจากไหน ก็นี่ครับ มาที่ build เหมือนเดิม แล้วก็ movement แล้วก็ speed modifier คืออันนี้ฮะ แล้วก็กดเหมือนเดิม แล้วก็สร้างนะฮะ พอ speed modifier เสร็จปุ๊บ ก็มาเนี่ยครับ ตอนนั้นก็คงเวลเยอะพอสมควรละ ถ้ามีตังค์ อันเนี้ยก็คือเหมืองนะฮะ ก่อนทางเข้าไปเวล9มีอีกอย่างหนึ่งที่ต้องรู้ก็คือตรงนี้คือ beta flag beta flag ก็คือเป็นธงนะฮะ จะซื้อมาก็ได้เป็นของตกแต่ง แล้วก็คืออันนี้คือระบบ trade ต้องเวล300 ขึ้นไปนะคะ ก็กด trade กับเพื่อนข้างๆตรงนี้ได้ แต่ผมยังเวลไม่ถึงแต่ว่าอธิบายให้ฟังก่อนแค่นี้ มันไม่ค่อยมีอะไรอะมันก็แค่การ trade กันเฉยๆนะเอาอย่างนี้ก็คือ plot ของคนอื่นนะคะคุณเข้ามาดูกันได้ แล้วก็ต่อมาตรงนี้คือ shop ก็คือคนหน้า shop ก็จะเป็นคนทำ quest นะครับ มันก็จะมี quest ขึ้นมาเรื่อยๆ ตอนแรกๆอ่ะ quest มันก็จะไม่ยากนะครับ มันจะแบบขึ้นเวลอะไรทำนู่นทำนี่ ก็ถ้า quest แรกๆนะฮะ ถ้าหากุญแจ นี่ตรงนี้คือกุญแจฮะ ถ้าหาปลาทอง ตรงนี้คือปลาทองฮะ เราก็วิธีการก็คือกด สมมุติเราได้ quest หากุญแจแล้วก็กดที่กุญแจ เราก็ให้ quest หาปลาทองก็กดที่ปลาทองอย่างเงี้ยฮะง่ายๆ quest มันก็จะไม่ยากเท่าไหร่ แล้วก็มาฝั่งนี้ครับ ตรงมาตามทาง ก็มันจะมี quest หาเพชรก็ต้องเข้าไปหาในถ้ำแต่ตอนนี้ถ้ำปิดอยู่ก็ท่านผู้ชมลองไปดูคลิปตามอินเทอร์เน็ตมีให้ดูเยอะแยะครับ ไม่ต้องห่วงมีให้ดูแน่นอน มาต่อมาครับ ตรงนี้ก็จะเป็น generator ครับ generator อันนี้ก็คือมันก็คือจะอัปเกรดจากตรงที่เราสร้างมา energy อย่างเงี้ยมันก็จะแบบไม่พอและหลังๆ แล้วก็ต้องมาซื้อตรงนี้ก็ดีนะครับ แต่ว่าผมแนะนำว่าเราเล่นให้เวลเยอะๆครับ แล้วเราก็ไปฝั่งนู้นเวล25เลยก็ได้ พวกนี้ก็ผมไม่ได้ใช้เลย อันนี้ผมข้ามไปหมดเลยฟักผมไม่ค่อยสนใจเพราะว่ามันไม่ได้ผลิตได้เยอะขนาดนั้น ผมมาเลือกเป็นเดินเข้าผมเวลให้เยอะๆ แล้วผมก็วิ่งมาฝั่งนี้เลย แล้วก็นี่คือ quest หมีฮะ ผมมีคลิปสอนทำไว้แล้วฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ตัว i ด้านบนนะฮะ ถ้าใครอยากดูก็ไปดูได้ฮะ แต่ว่าก็มาเฉลยในคลิปนี้แบบสั้นๆเลยก็คือหมีอยู่ตรงนี้ฮะ เดินเข้ามาตรงเวล25มาตรงนี้แล้วก็กดที่หมีแล้วก็กลับไปส่ง quest ต่อมานะฮะ ตรงนี้เป็นร้าน tablet and mobile อันนี้ก็ไม่มีอะไรฮะ อันนี้ไม่ค่อยมีอะไรสำคัญ แต่ว่าหลังๆก็คือใช้เยอะ มีสำคัญอยู่อันเดียวก็คืออันนี้ Speed Modifier ขั้น2นะฮะ ก็ทำให้ผมมันวิ่งเร็วเหมือนผมตอนเนี้ย ก็คือเป็นขั้น2 อันนี้มันก็ generator เหมือนเดิม อันนี้ไม่มีอะไรตรงนี้ ผมก็คือพอ25ปุ๊บ ผมก็มาตรงนี้เลย แค่เก็บตังค์ให้มันได้4ล้านนะครับ4ล้านแล้วก็มาซื้ออันนี้ ซื้อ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 ไปเรื่อยๆ เล่นไปเรื่อยๆ ก็ไม่ต้องซื้อ big card หรอกฮะ ซื้อแค่นี้ก็คุ้มแล้วสำหรับผมนะพอมันคุ้มแหละก็อันนี้จริงๆเวล55ไม่ค่อยจำเป็นฮะ มาที่นี่ก็มาดูได้ฮะ เนี่ยผมจะอธิบายให้ฟังว่าอันนี้ก็คือเป็นร้านของ HSB มันก็คือโคมไฟนะฮะ ไม่มีประโยชน์เลยฮะ จริงๆไม่ควรซื้อฮะ ไม่ควรซื้อเลย แต่ผมก็ซื้อทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูแหละส่วนฝั่งนี้น่าจะแบบเขาน่าจะยังสร้างไม่เสร็จ แต่ร้านพวกนี้ผมข้ามไป แล้วผมมาอีกทีก็คือตอนที่ผมเงินถึงพันล้านฮะ เงินพัน 1.5 1.5 B อะครับ1.5 billion ก็มาซื้ออันนี้ฮะ ซื้ออันนี้ใช้ไปเรื่อยๆฮะ จนแบบตังเราค่อนข้างเยอะๆแหละ อันนี้ค่อนข้างคุ้ม เราก็ซื้ออันนี้ไปเลย แล้วมันมีพันล้านอีกอันหนึ่งฮะ อันเมื่อกี้ จะซื้ออันเมื่อกี้อันนี้ก่อนก็ได้ แต่ว่าผมแนะนำว่าอีกอันเลยน่าจะไวกว่า ถ้าคนอยากเล่นไวๆนะครับ เคลียร์เกมไวๆจบเร็วๆ ก็ซื้อขายๆครับ เพิ่มเวลไปเรื่อยๆฮะ ต้องซื้ออันแพงมากก็ได้ ซื้ออันธรรมดาเท่าที่แบบเงินเราไหวอะที่เราแบบซื้อจากของแท้ของเราหมดไปแล้ว แล้วก็ไปซื้ออันของที่เราต้องการมา อ่ะ แล้วพอเราเวล100นะฮะ พอเราเวล100เรามาที่นี่ฮะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ มาเดินมาจากฝั่งนู้นไปฝั่งนี้ ปื๊ดเข้านี่ฮะ แล้วก็ซื้อเลยฮะแล้วก็ไล่ไล่ซื้อไป แต่ผมว่าอันเนี้ยคุ้มสุด แล้วก็จริงๆมันก็คุ้มใกล้ๆเคียงกันแหละ ผมซื้อเลือกซื้อก็ซื้ออันแรกมาแล้วก็มาพอไวๆขึ้นก็รีบ up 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 ขึ้นมา แล้วมันก็จะตันตรงนี้ฮะสักพักหนึ่งแล้วเราก็มาที่นี่เลย ก็ซื้อไปเรื่อยๆฮะผมก็ยังซื้อไม่ค่อยถึงหรอก ก็ได้แค่ประมาณเท่าหนึ่งฮะ ก็มีอีก 2 ที่ที่ควรจะรู้นะฮะ ก็อันเนี้ยคือของเติมฮะแล้วถ้าใครอยากเติมก็ลองไปเลือกดูเอานะฮะ อันนี้คือเวล200 ก็คือคุณสามารถ เอามาแบบว่าซื้อได้อะคุณจะใช้อันเนี้ยมาซื้อพวกแต้มมาทำอีเวนต์ได้ อีเวนต์ก็คุณลองมาอ่านดูกันก็ได้ฮะ เนี่ยมันก็คือเป็นอีเวนต์ที่ให้ทำฮะ นู่นทำนี่คุณก็ลองมาอ่านกันดูก็ได้ เป็นอีเวนต์แบบปิดอีเวนต์2ก็ลองเข้าไปดูก็ได้ฮะ เนี่ย week 1อันนี้ week 2แล้วก็เนี่ยลองเข้าไปดูก็ได้อะ อย่างเงี้ยมันก็จะมีนู่นมีนี่ให้ดู นี่ก็จะ นี่ bit miner อันเนี้ยก็คือฟรี อันนี้ก็ฟรี อันนี้ก็เสียเป็นตามบิตของมัน ว่าลองเอาอันนี้ไปขุดก่อน อันนี้มันก็จะเสียไปแบบเพิ่ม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 ไปตามสัดส่วนนะครับ อันเนี้ยก็คืออันเนี้ยมันสามารถขึ้นชั้น2ได้ เนี่ยฮะก็กดกระโดด spacebar ครับพอขึ้นมามันก็จะเจออันนี้ฮะมันจะมี bit miner ก็คืออันเนี้ยก็คือซื้อ ใช้บิตเหมือนกัน ปึ๊บปึ๊บ ก็ดีมันก็ดีมันก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็มี reward ฮะ week 2 reward ก็จะมีอันนี้ ก็จะของดีขึ้นเรื่อยๆก็กดมาเล่นเก่งๆแล้วก็มากดซื้อเอา ก็สำหรับผมก็ยังไม่เป็นไร ก็กด control นะฮะเวลาลงกด spacebar ขึ้นกด control ลง เนี่ยเราก็ลองไปขุดก็ได้เดี๋ยวผมเอาไปใส่ให้ดูก็ได้ อย่างเงี้ยฮะคนพวกนี้เขาทำอีเวนต์ฮะ ก็มันจะมีบางคนที่ทำอีเวนต์นะ มันจะมีเป็นการ์ดอย่างที่เห็นนะแบบนั้นก็คือเป็นการ์ดแบบอีเวนต์ฮะ ที่ผมไปโชว์ให้ดูเมื่อกี้ เนี่ยเราก็มาใส่ก็แค่นี้ฮะ ไม่มีอะไรเลยมันก็จะเพิ่มตรงนี้เห็นไหมทุกคนเห็นไหมตรงนี้มันก็จะขึ้นเรื่อยๆก็เล่นไปเรื่อยๆมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆวิธีการก็เหมือนเดิม แต่อันนี้ก็ไม่อาจจะไม่ต้องซื้อขายบ่อย ก็แค่ซื้อตามสัดส่วนไป แล้วก็ขยายขยายไปเรื่อยๆมันก็เป็นเกมแบบชิวๆครับเหมือนแบบ ปั้นๆไปต่อมาอันนี้เวล200อ่ะเวล200เวล200ให้ไปที่ train นะสมมุติคุณมีตังค์เยอะๆแหละคุณมา train เลยคุณกด E เข้าไปเหมือนเดิมเข้าวงสีฟ้า ตรงเลย เนี่ยพอคุณมาถึงคุณก็เดินเข้าเลย ก็เดินเข้ามาเนี่ยอันเนี้ยคือร้านแรกครับ ร้านแรกอันเนี้ยผลิตกระแสไฟ แต่ว่ามันต้องใช้ตังค์ค่อนข้างเยอะซึ่งผมยังทำไม่ค่อยถึง อันเนี้ยผลิตเป็น Bitcoin แล้วก็จะมีเงินสกุลใหม่ฮะ เนี่ยเรามาถ้าคุณเวลแบบว่าเกิน 200 ให้กดตรง cash เห็นไหมมันจะมี S cash ให้ แล้วก็มี Solaris ให้ นะ พอคุณรวยๆคุณก็มานี่ Solaris Electronic เนี่ยคือคุณต้องซื้อมามีตังเท่านี้ถึงจะซื้ออันนี้ได้ คุณก็ค่อยมาซื้ออันนี้ แล้วต่อไปมันก็จะใช้ S cash ซื้อแหละ เพราะอันนี้มันคือเครื่องสร้าง S cash ไงที่ผมกดให้ดูเนี่ยคือมันคือเครื่องสร้างแบบ Solaris อ่ะเพื่อเราเปลี่ยนเป็น S cash ก็ไม่มีอะไรเนี่ย มันก็เพิ่มเพิ่มไปเรื่อยๆ เราก็เล่นไปเรื่อยๆตามสัดส่วน ผมยังไม่มีตังค์ซื้อไง ก็เลยยังไม่ไหว เนี่ยก็จะมี Energy Product อันนี้จะใช้เป็นแบบว่าเครื่องที่ใช้ S Cash ซื้ออะมันก็จะแบบดีขึ้นไปเรื่อยๆผมว่ามันก็ดีอ่ะ มันก็ทำให้แบบเราเจ๋งๆขึ้นมาเรื่อยๆ อันนี้เวล300ผมยังไม่ถึงหรอก แต่ว่ามันก็ไม่มีอะไร มันก็แค่พวกของใช้แบบที่ S Cash ซื้อที่แบบดีขึ้นไปอีก เนี่ยเกมมันก็มีแค่นี้แหละ มันก็เพิ่งแบบทำได้แค่นี้ ก็ต้องรอดูอัปเดตกันในอนาคตนะครับ แล้วก็ขอวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอจบซีรีส์ Bitcoin Miner ไว้เพียงเท่านี้ครับ จบหน้าร้านนี้แล้วกัน โอเคครับ สวัสดีครับ ก็นะครับ ตอนนี้ซีรีส์ Bitcoin Miner ก็ได้จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆของผมต่อๆไปด้วยนะครับ ผมจะทำคลิปใหม่ๆที่ดีๆ ออกมาให้ท่านผู้ชมดูอีกเรื่อยๆเลยครับ อย่าลืมกดติดตามไว้ดูด้วยนะครับ